กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายวัฒนาบุญยลักษณ์ธัญญา นักวิชาการคลังชำนาญการพิเศษ กองความร่วมมือและความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ จะขอนำเรียนเกี่ยวกับผลการดำเนินงานโครงการจัดทำข้อตกลงคุณธรรม สำหรับโครงการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมตามโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เป็นโครงการที่เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีงบประมาณพ.ศ. 2558 โดยปัจจุบันเป็นการดำเนินงานตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 หมวด 2 ว่าด้วยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและผู้ประกอบการในการป้องกันการทุจริต โดยตั้งแต่ปีงบประมาณ 2558 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ มีโครงการที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมแล้วจำนวน 147 โครงการ โดยเป็นข้อมูลณวันที่ 15 สิงหาคม 2565 นะครับ จำแนกออกเป็นโครงการของส่วนราชการจำนวน 60 โครงการ รัฐวิสาหกิจจำนวน 69 โครงการ และหน่วยงานอื่นๆจำนวน 18 โครงการ ทั้งนี้นะครับสำหรับผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดินในห้วงเวลาปี 2561 ถึง 2565 ทางคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริตหรือคณะกรรมการคปท.ได้มีการคัดเลือกโครงการให้เข้าร่วมจัดทำข้อตกลงคุณธรรมจำนวน 97 โครงการ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังได้มีการดำเนินการในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องอาทิ การจัดฝึกอบรมหลักสูตร Independent Observer Program ให้แก่ผู้สังเกตการในโครงการจัดทำข้อตกลงคุณธรรม การกำหนดแนวทางในการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างกรมบัญชีกลางและหน่วยงานตรวจสอบโดยมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังได้มีการแต่งตั้งผู้แทนจากองค์กรภาคเอกชนเพื่อเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริตจำนวน 6 ท่าน ตลอดจนได้มีการขยายผลการดำเนินการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมโดยส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการนำแนวทางการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมไปกำหนดใช้กับโครงการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐอื่นที่ดำเนินการนอกเหนือจากพรบการจัดซื้อจัดจ้างหรือแม้แต่การดำเนินการสนับสนุนการนำข้อตกลงคุณธรรมไปใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงการทุจริตเชิงนโยบายในโครงการที่มีวงเงินตั้งแต่ 500 ล้านบาทขึ้นไป และนอกจากนี้แล้วนะครับในปี 2565 ทางกรมบัญชีกลางเองและคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริตได้มีการเปิดรับสมัครผู้สังเกตการเพิ่มเติมเพื่อรองรับโครงการที่คาดว่าจะมีการเพิ่มขึ้นในอนาคต ส่วนแนวทางในการดำเนินการขับเคลื่อนในระยะต่อไป ก็จะมีการกำหนดรูปแบบและแนวทางในการดำเนิน การดำเนินงานที่รองรับจำนวนโครงการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งการสนับสนุนให้มีการใช้งานระบบบริหารจัดการโครงการจัดทำข้อตกลงคุณธรรม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้อง สามารถดำเนินโครงการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบครับ